สวัสดีครับแล้วคุณรู้แม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอแม่น้ำวังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้ำขึ้นครับ <coughs> เมื่อเช้าปลาก็ขึ้นครับ พวกทอดแห่เขา Messenger มาบอกว่าปลาขึ้นนะครับเขาได้ปลากันเยอะเลยครับ เมื่อเช้าน้ำขึ้นถึงบนนู้นนะครับนู่น
ครับน้ำอยู่นู่นตอนเช้า
แล้วก็ลงมานะครับตามมาตอนเลิกงานนะครับ
ครับ นะครับมาลุ้นกันครับ
ฝนก็มาครับนู่น
นู่นครับฝนมา แบ่งครึ่งเลยครับ
จะตกได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
นี่นี่อีกก้อนหนึ่งครับ
ใช้ยอเหมือนเดิมครับสองเซนแปดศอก เอ็น ยี่สิบ เมื่อวานลอยคอไปนู่นเนาะตอนนี้มิดหัวแล้วครับไปไม่ได้ละ ขายอลอยอยู่บนฟ้า
ปลาเข็มครับ
ไปขึ้น โอ้ขายอมันไม่ดีนี่เนาะ ใส่ผิดด้าน ปลาอะไรอ่ะ เอ้า เป็นปลาหมาเนาะลูกเนาะเออ นี่ครับ ตัวแรกครับมันหมานครับมันหมาน ไปผสมกับเมื่อวานเนาะของเมื่อวาน เสียดายนะแต่เช้าไม่ได้มาเนาะ ทำงาน
น้ำกระเมาะ
เนี่ยขาลอย ที่จริงมันต้องอยู่อย่างไง ไม่ย้อนเนาะ ฝนอย่าเพิ่งมาเด้อ กว่าจะได้แต่ละตัว ได้ยากๆออกมาไปหมดละ ปลากระโดดออกไปแล้ว จากห้าสี่โมงถึงห้าโมง ครับกี่นาทีแล้วน่ะ จะโดดไปข้างหน้าก็ไม่โดดนะมาโดดย้อนหลังอะ เขียมแตะเขียมว่า น้ำมาเหมาะขนาดนะครับแต่ปลาไม่มีเนาะ มายกสามสี่วันปลาไม่เข้าเลยครับ
นั่นไง มาแล้วครับ กว่าคุณเธอจะเสด็จมาได้
ยกไปยี่สิบครั้งครับได้ปลาตัวหนึ่งครับนี่ แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้กระโดดออกไปแล้วอะ นี่ครับลูกปลาขาวสูตรนะครับนี่นี่ อืม อาจทำไหม แต่เนี้ยมันไม่ดิ้นไงมันมันโดดเลยอะ ฝัน
หืมจริงๆ นั่นไง มาแล้วครับ
มาแล้ว โอ้ยกะอ่ะทำไมอ่ะ เย้มาแล้วปลามาแล้ว ปลาครับไม่ใช่ปลาสูตรดิครับปลาขาวสูตรเนี่ยหางแดงนี่ อืมอีกอะแต่เมื่อกี้ตัวแต่เมื่อกี้มันโดด เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่านี่
อืม
ปลาปากอ้าวเลยหมดหรอ
<laughs> ปลาบาง เอาล่ะพี่
ปลาบางครับ
นี่ครับปลาบาง นี่
อันนี้มันเป็นปลาผิวนะ
อืม
เข้าตัวหนึ่งก็หายไปแล้วครับ หายไปเลย กำสี่กำห้ามาลุก
อืม
น้ำก็เหมาะมาก
ของมันอยู่ในน้ำนะครับ
เนาะของอยู่ในน้ำมันก็ไม่รู้เนาะ น้ำไม่แห้งหมดแล้ว คุ้มๆ โอเคครับขอจบคลิปสั้นๆไปแค่นี้อีกแล้วครับ ปลามันเขียมจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้นะครับน้ำมาขุ่นแดงน้ำสวยปลามันน่าจะมีเนาะมันไม่มีนะครับมันยกหลายวันแล้วครับปลาไม่ค่อยได้นะครับ ฝนก็มาพูดครับมืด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 
อืมมุนมุดฝนบนนะครับ
ยกจนอิดแล้วครับยกจนเหนื่อยนะครับเนี่ย สี่สิบสี่สิบครั้งได้ไม่ได้ปลาเลยครับ ก็เลยพักคลิปไว้โอเคครับเดี๋ยว วันไหนปลาขึ้นมันม่วนจะถ่ายคลิป เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับเนาะ แต่ก็อาจจะมาทุกวันนะครับเผื่อปลามันล่องวันไหนก็ไม่รู้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปลาได้สองสามตัวเนาะ
นี่ครับปลา
นี่ครับ กระชังใหญ่หรือเปล่าเนาะแต่ปลาได้ตัวน้อยเนาะ
โอเคครับ
ปลาสุดท้าย ปลาบึกนะ คุ้มๆ ไม่ได้แล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ